สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่จะมาหนุนจิตชูใจพี่น้องณเวลานี้ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ข้าพเจ้าไม่แน่ใจนะครับว่าพี่น้องกำลังเผชิญความทุกข์ยากลำบากอะไรในชีวิตอยู่ณเวลานี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าผ่านสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจให้เราเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เราเข้าใจและขอพระเจ้าทรงอวยพรที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระวิญญาณทรงตรัสและพูดกับเราทุกคนอย่างเจาะจงลูกจึงอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โลกทุกวันนี้ที่เราอาศัยอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์ยากลำบาก นั่นก็คือสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ทั่วโลกกระทบต่อคนทั้งโลก ไม่เพียงแค่ที่ประเทศไทยเท่านั้น กระทบต่อมนุษยชาติทั่วโลก กระทบทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านธุรกิจ ด้านสุขภาพเป็นต้น แต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เรามีความเชื่อมีความมั่นใจในพระเจ้าว่า วิกฤตปัญหาความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น วิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือให้เรากลับมาสู่การพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระเจ้าผู้ทรงมีชัยชนะเหนือความตายพระเจ้าผู้ทรงมีชัยชนะเหนือไวรัสโควิด สิบเก้า พระเจ้าผู้ทรง เป็นผู้ช่วยในชีวิตของเราทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าให้หัวข้อในการเทศนาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องการตอบสนองต่อความเชื่อ การตอบสนองต่อความเชื่อด้วยท่าทีที่ถูกต้อง เรามาดูนิยามในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมฮิบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งได้กล่าวว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงอันนี้คือความเชื่อ แท้ในพระเยซูคริสต์ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับอะไรที่เราเห็นด้วยตาแล้วเราจะไม่ได้ใช้ความเชื่อเพราะเราเห็นด้วยตาไปแล้วแต่ความเชื่อที่แท้จริงก็คือเชื่อในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น นะให้เราพูดพร้อมกันว่าข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าเชื่อ อาเมน ประการที่หนึ่งในอยู่ในข้อที่สิบหก ที่กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปแต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ ประการที่หนึ่งก็คือไม่ย่อท้อ พี่น้อยเราพูดกับตัวเองนะครับว่าไม่ย่อท้ออาเมน ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์วิกฤตอะไรในชีวิตของพี่น้องเราจะไม่ย่อท้อเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่ในชีวิตของเรา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้ทรง มีชัยชนะเหนือความตายอยู่ในชีวิตของเราอาเมน เราจึงไม่ย่อท้อพี่น้องคนไหนที่กำลังท้อใจอยู่ให้เรากลับใจเสียใหม่ นะครับเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่ในชีวิตของเราเราจึงไม่ย่อท้อ เรามาดูความเชื่อของอาจารย์เปาโลด้วยกันนะครับพี่น้องในพระธรรมสองในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่า และเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด อาเมน ให้เราประกาศความเชื่อออกมานะให้เราบอกกับตัวเองว่าข้าพเจ้าจะไม่ย่อท้อ เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่ในชีวิตของข้าพเจ้า นะครับแล้วก็ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสองถึงข้อที่ข้อสิบสี่ได้กล่าวว่า มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปข้างหน้าหาสิ่งที่อยู่ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลในพระเยซูคริสต์ ที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราไปรับ อันนี้คือความเชื่อของอาจารย์เปาโล เมื่อเราอ่านแล้วเราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลไม่เคยย่อท้อในการรับใช้พระเจ้า อาจารย์เปาโลมีความเชื่อมั่นว่ายิ่งเดินกับพระเจ้า ยิ่งมั่นใจในพระเจ้ามากขึ้น อาจารย์เปาโลเมื่อเผชิญความทุกข์ยากลำบาก อาจารย์เปาโลลืมอดีต นะครับ เมื่อเราอ่านไปเมื่อสักครู่แล้วลืมอดีต แล้วก็โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ก็คือก้าวไปสู่อนาคต ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เพื่ออะไรครับพี่น้อง ก็เพื่อที่เราจะไปรับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ อาเมน เมื่อเราไม่ย่อท้อเราจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน หนุนใจพี่น้องนะครับ อย่าท้อใจ อาเมน เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เราท้อได้แต่เราจะไม่ถอย ท้อได้แต่อย่าล้มเลิก นะครับ ท้อได้แต่อย่าล้มเลิก ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้า อาจารย์เปาโลได้หนุนใจที่กาลาเทียบอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะได้เกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร อันนี้คือคำพูดหนุนใจของอาจารย์เปาโล ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องผ่านคลิปวิดีโอนี้ ที่กำลังรับชมอยู่ ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าพี่น้องกำลังเผชิญความทุกข์ยากลำบากอะไร กำลังท้อใจเรื่องอะไรอยู่ อย่าหนุนใจผ่านพระวจนะกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้าบอกว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี อย่าให้เราเมื่อยล้าในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการรับใช้พระเจ้าอาเมน ถ้าเรายังไม่เกิดผลเรารับใช้พระเจ้าต่อไป เพราะการเกิดผลมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ เราเป็นเพียงแค่เครื่องมือขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการเรียนหนังสือสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ อย่าให้เราท้อใจในการทำธุรกิจสำหรับพี่น้องที่กำลังทำธุรกิจเพื่อพระเจ้า วันนี้ธุรกิจของท่านยังไม่เห็นผล ให้เราอดทนและรอคอยพึ่งพาพระเจ้าต่อไป เพราะเราเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเราอย่างแน่นอน เรามาดูตัวอย่างบุคคลที่ไม่ท้อใจในการเดินกับพระเจ้า ข้าพเจ้าขอยกชีวิตของโยเซฟ ในปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ได้บอกว่า ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่าเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณ ของพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือ ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่า เพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องนี้ทั้งสิ้นแก่ท่าน จะหาผู้ใดมีความคิดดีและมีปัญญาเหมือนท่านก็ไม่ได้ เราจะตั้งท่านให้ดูแลราชสำนัก และให้ประชาชนทั้งหลายของเรา ปฏิบัติตามคำของท่าน เว้นแต่ฝ่ายพระที่นั่งเท่านั้นเราจะเป็นใหญ่กว่าท่าน อันนี้เป็นคำพูดของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลก นั่นคือกษัตริย์ของอียิปต์ นี่คือชีวิตของโยเซฟที่พระเจ้าทรงยกชูชีวิตของโยเซฟขึ้นเมื่อโยเซฟดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างไม่ย่อท้อ เบื้องหลังชีวิตของโยเซฟแม้อาจจะถูกพี่ชายรังแก อาจจะถูกพี่ชายวางแผนที่จะฆ่าก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็ได้ทรงนำโยเซฟเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับโยเซฟพระเจ้าถึงยกชูชีวิตของโยเซฟขึ้น ในชีวิตของเราพี่น้องณเวลานี้ มีอะไรบ้างให้เรากลับมาดูที่ตัวเรานะครับมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกท้อใจ หมดหวังเหนื่อยล้า หมดกำลังใจ ให้เราบอกกับตัวเองนะครับให้เราบอกกับตัวเองครับพี่น้องบอกกับตัวเองว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พูดด้วยกันนะครับพูดด้วยความเชื่อประกาศออกมา จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอาเมน เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ทรงสัญญากับเราในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้าบอกว่าเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด จิตใจที่ห่อเหี่ยว จิตใจที่หมด หวัง จิตใจที่เหนื่อยล้าท้อใจ ให้เราบอกกับตัวเองว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ เสริมกำลังเราทั้งหลาย นะครับอันนี้คือบุคคลที่หนึ่งและบุคคลที่สองตัวอย่างที่สองที่ข้าพเจ้าอยากจะมายกเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตที่ไม่ย่อท้อก็คือพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก พระเยซูคริสต์ทรงแบกกางเขน เพื่อคนทั้งโลก เพื่อไปที่โกลโกธา บนกางเขนพระองค์ทรงไปวัตถุประสงค์ของพระองค์ก็คือเพื่อตาย born to die ก็คือเกิดมาเพื่อตาย ไถ่บาปให้กับมนุษยชาติ ถ้าวันนั้นพระเยซูเกิดความท้อใจจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เราก็คงไม่ได้รับความรอดเราไม่ได้รับการไถ่บาปจากพระเจ้าอย่างแน่นอนถ้าพระเยซูท้อใจณวันนั้นที่ไม่ไปที่โกลโกธาไม่ไปที่บนกางเขนแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูไม่ท้อใจ นะบักบั่นมุ่งไปที่กางเขน เพื่อที่จะ รับเคราะห์กรรมเวรกรรมให้กับเราทั้งหลาย เพื่อที่เราจะได้เป็นคนใหม่ในพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ท้อใจ พระเจ้ายังรักเราทั้งหลายอย่างมากมายทำให้เราได้รับความรอดจนถึงทุกวันนี้เราขอบคุณพระเจ้า ประการที่สองนะครับพี่น้อง การตอบสนองต่อท่าทีความเชื่อที่ถูกต้องประการที่สองประการที่หนึ่งก็คือไม่ย่อท้อ ประการที่สองก็คือตระหนักว่าความยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นชั่วคราวอาเมน ให้เราคิดเสมอว่าความทุกข์ยากลำบากที่เข้ามาในชีวิตของพี่น้องชั่วคราวเท่านั้น ชั่วคราวก็คือ ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาและก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป นะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วเหมือนหมอกในยามเช้าใช่ไหมครับพี่น้องมันมาเดี๋ยวมันก็จางหายไปความทุกข์ยากก็เช่นเดียวกัน นะครับความทุกข์ยากก็เช่นเดียวกันณเวลานี้พี่น้องเรากำลังเผชิญความทุกข์ยากลำบากอะไรอยู่ นะ มีใครกำลังเผชิญความทุกข์ยากลำบากอยู่ณเวลานี้นะให้เราบอกกับพระเจ้าสิครับให้เราบอกกับพระเจ้า นะครับแต่ความทุกข์ยากลำบากที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าพระธรรมยากอบได้พูดไว้อย่างชัดเจนในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่สี่บอกว่า ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี อาเมนเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง ไหนเราพูดด้วยกันว่าหนักแน่นมั่นคง และ จงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย นะครับอันนี้คือยากอบ เป็นผู้ที่เขียนพระวจนะของพระเจ้าให้เราหนุนใจเราทั้งหลายไว้เราชื่นชมยินดีเมื่อเราเจอความทุกข์ยากลำบาก ที่เกิดขึ้น ในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก ชั่วครั้งชั่วคราว ดูเหมือนจะไม่เห็นสิ่งที่ดีเลย แต่เราขอบคุณพระเจ้านะที่เราเห็นพระพรของพระเจ้าซ่อนอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะเพราะเราทั้งหลายเชื่อว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้น นะครับเป็นเหมือนสิ่งที่ไม่ยั่งยืนนะอย่างที่ปัญญาจารย์ได้บอกไว้ในหนึ่งปัญญาจารย์บทที่หนึ่งข้อสองบอกว่าอนิจจังอนิจจังอนิจจัง สารพัดอนิจจัง นะครับอันนี้คือเป็นคำพูดของ กษัตริย์ซาโลมอนที่ได้เขียนในพระธรรมปัญญาจารย์บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง สารพัดอนิจจังก็คือ ไม่ยั่งยืนนั่นเอง นะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่ความทุกข์ยากลำบากไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา นะครับเรามาดูเรื่องของศักดิ์ศรีด้วยกัน นะครับ คุณค่าก็คือศักดิ์ศรีคือคุณค่าที่มาจากความเป็นอิสระของมนุษย์ หรือความสามารถในการกำหนดตัวเองมีองค์ประกอบหลักอยู่สองประการด้วยกันนะคำว่าศักดิ์ศรีก็คือเป็นคุณค่าที่ปราศจากเงื่อนไขประการที่หนึ่งนะครับก็คือปราศจากเงื่อนไขประการที่สองก็คือเป็นคุณค่าที่นำไปเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะฮะนี่คือศักดิ์ศรี ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า glory glory นะแปลว่าสง่าราศี หรือมีออร่ามีพระสิริของพระเจ้านั่นเอง นะครับมีออร่ามีพระสิริของพระเจ้านั่นเอง นะครับ ประการที่สาม นะครับก็คือการตอบสนองต่อท่าที ความเชื่อที่ถูกต้องประการที่หนึ่งก็คือไม่ย่อท้อประการที่สองก็คือตระหนักว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นประการที่สามก็คือไม่ใส่ใจในสิ่งที่มองเห็นแต่ใส่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น อาเมนไม่ใส่ใจหรือว่าไม่จดจ่อกับสิ่งที่มองเห็นแต่ใส่ใจหรือจดจ่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง อะไรคือสิ่งที่เรามองเห็น พี่น้องก็สามารถมองดูรอบๆตัวของเราได้อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นเห็นด้วยตา นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนวันหนึ่งก็จะเสื่อมสลุเสื่อมสลายหายไป สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับอย่างเช่นชื่อเสียง นะครับ สิ่งที่มองเห็นนะครับก็คือชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองบ้านรถที่ดินมรดก นะคนรักสามีภรรยา อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นที่อยู่บนโลกใบนี้วันหนึ่งก็จะเสื่อม เสื่อมสูญ สลายหายไป นะครับอย่าให้เราไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้หรือจดจ่อกับสิ่งที่เสื่อมสลายไปได้ที่อยู่บนโลกใบนี้ เรามาดูสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับยั่งยืนถาวรก็คือเป็นอมตะไม่ตายดำรงอยู่ตลอดไปอยู่เหนือกาลและเวลามีชีวิตนิรันดร สิ่งที่เรามองไม่เห็นคืออะไรครับพี่น้องพี่น้องมองเห็นพระเจ้าไหมครับ มองไม่เห็นพระเจ้ามีอยู่จริงไหมครับ มีอยู่จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเคยเห็นซาตานไหมครับ นะครับ มองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามีอยู่จริงนะครับอำนาจแห่งความมืดมีอยู่จริง พี่น้องเชื่อแล้วนรกสวรรค์ไหมครับพี่น้องเคยเห็นนรกสวรรค์ไหมครับ นะครับไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยไปแต่มีอยู่จริง นะฮะอย่างเช่นพระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าให้เราเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก นะครับในโคโลสีบทที่สามข้อสองถึงข้อสี่นะครับบอกว่าให้เราเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่แผ่นดินโลกหรือเบื้องล่างเพราะว่าท่าน ได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้าเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นชีวิตของเราทรงปรากฏขณะนั้นท่านก็ปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย อาเมนสิ่งที่อยู่เบื้องบนก็คือแผ่นดินสวรรค์นั่นเองพี่น้องแผ่นดินสวรรค์เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า นะครับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าเป็นแผ่นดินสวรรค์ที่อยู่ตลอดไปนิรันดร นะครับเป็นที่อยู่นิรันดร นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาหนุนใจพี่น้องข้าพเจ้าขอ สรุป นะเรื่องของการตอบสนองต่อความเชื่อด้วยท่าทีที่ถูกต้อง นะครับก็คือประการที่หนึ่งก็คือเราจะไม่ย่อท้ออาเมน เราจะไม่ย่อท้อ ประการที่สองก็คือตระหนักว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น และประการที่สามก็คือ ไม่เอาใจใส่ในสิ่งที่เรามองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นก็คือ พระเจ้าพระวจนะของพระเจ้า นะครับก็อย่าหนุนใจพี่น้องทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่กำลังท้อใจหมดหวังในชีวิตกำลัง มีภาระปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นมีภาระหนี้สินนะครับปัญหาสุขภาพปัญหาครอบครัวเศรษฐกิจ อะไรก็ตาม ในอยากหนุนใจพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ว่าให้เรากลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงรักท่านทั้งหลายอย่างมากมาย นะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องที่เราจะ กลับมาหาพระเจ้าด้วยกันขอให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะขอพระเจ้าที่มาพูดและมาตรัสกับเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าให้เขาได้การช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าในเรื่องของโอ้ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าเวลานี้เขาเผชิญปัญหาสิ่งใดอยู่ขอพระวิญญาณทรงโปรดช่วยเหลือเขาด้วยเช่นเดียวกันให้เขาได้การถูกปลดปล่อยให้เขามีสันติสุขท่ามกลางความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นลูกจึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอให้พระเกียรติเป็นของพระเจ้าผู้สูงสุดและพระพรเป็นของเราทุกคนที่ได้รับฟังพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ลูกจึงอธิษฐานกับพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ